สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเขาอีกแล้วเนาะเขา yokPlayPuzzle ค่ะ วันนี้เนี่ยเขาก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม onmyoji นั่นเองเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยได้มีกิจกรรมใหม่มาเนาะนี่เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการเก็บครบหมดแล้วนะ ใครที่เป็นสายฟรีสายแบบไม่เติมเงินหรือว่าอะไรเนี่ย เข้ามาเล่นกันด้วยนะ เขาบอกเลยว่า ฟรีแบบบรมโคตรฟรีอะแต่ว่าต้องขยันกดหน่อย ถ้าจะเล่นเนี่ยเก็บแต้มเนี่ยให้มาเล่นหมวดตรงกลางนี้เนาะหมวด battle หรือว่าอะไรเนี่ย นี่มันก็จะมีให้เก็บหรือว่าให้อัพอะไรพวกนี้ก็อัพไปให้ครบเนาะ นี่
わしの店は。
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เมื่อเราทำการเล่นหมดแล้วอะมันก็จะเหลือศูนย์ใช่ไหมไอแต้มตรงที่เหลืองๆเนี่ย เราสามารถไปนี่ได้ ซูชิเขาก็เกือบเกลี้ยงเลย ให้มาแลกของที่ตรงนี้เนาะ
そんなにジロジロと見ないでください。
นี่ อุ้ยเขาบังหรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึงนะคะ แน่ โอเคเขาหลีกมาให้แล้วเนาะหลีกทางมาให้เพื่อนๆละอันนี้ก็จะเป็นตัว ที่รู้สึกว่าเนี่ยคือเหมือนเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็น skin ใหม่หรือว่าแฟชั่นมาใหม่นั่นเองเนาะ แต่ถ้าเป็นสายฟรีแบบเขาเนี่ยเขาก็จะดูก่อนเลย เนื่องจากเขาเก็บไปเยอะมาก เราดูก่อนเลยเนาะในเมื่อเราเป็นสายฟรีแล้วอะไรคือสิ่งที่จำเป็นบ้าง ดารุมะขาว G3 สำคัญไหมสำคัญ ใบ skin สำคัญไหมสำคัญ เงินสำคัญไหมสำคัญเนาะมีอะไรอีก อันนี้ดูลำดับความสำคัญก่อนเนาะ นี่มีอะไรสำคัญอีกดารุมะนี่สำคัญหมดเลย พอถึงฝั่งนี้ปุ๊บ อะไรสำคัญบ้างเหรียญสีแดงสำคัญเนาะ G4 สำคัญ ใบ skin HP ก็สำคัญเนาะ ถ้าใครเป็นสายแต่งตัวนะก็คือสำคัญนะ ถ้าอย่างอื่นถ้าเพื่อนๆยังไม่มีอ่ะก็ทุกอย่างแลกได้หมดเลยเนาะ นั้นมาถึงอันสุดท้ายเนี่ยมันมีอันที่สำคัญมากแต่ว่าเราจะเลือกแลกก่อนเนาะ นี่มีดารุมะดำนี่สำคัญสุดเลยหายากมากๆดารุมะดำนะเพื่อนๆเพ่งเล็งไว้เลยเนาะ นี่อันนี้จะเป็นแบบพวก skin เนาะก็ แลกเก็บไว้ก็ได้เนาะเผื่อเอาไว้ใช้กับตัวชิกินามิถ้าเรามีตัวนะมันก็จะได้มีแฟชั่นใส่แบบเทพๆสวยๆเนาะ G5 นี่สำคัญเพราะว่ากว่าเราจะเก็บดารุมะหรือว่ากว่าเราจะอัพดารุมะแต่ละตัวแบบให้ครบเนี่ยคือมันเหนื่อยมากแล้วก็มันค่อนข้างจะใช้เวลานานก็เลยแนะนำว่าไหนๆก็เล่นแล้วเนี่ยถ้าแลกก็คือแลกอันนี้เนาะแล้วก็นี่ใบสุ่ม นี่ที่สำคัญเนี่ยใบ HSR กับ HP เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดให้เพื่อนๆดูเลยเนาะมีอะไรสำคัญ มันสำคัญหมดแต่ว่าเขาจะเลือกเปิดอันนี้ก่อนเนาะ 1 2 2 3 เขากดแล้วนะ ไม่รู้ได้ตัวอะไรอะแต่ขออย่าให้ได้ตัวซ้ำนะ ได้ตัวอะไร อู้
さあ、
ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ตัวนี้เขายังไม่มี
また収穫の季節がやってきました。
โห วิได้ HP ด้วยอ่ะอุ้ยทุกคนเขาได้ HP เขาได้ HP อุ้ยเขาได้ HP แหละแก เฮ้ย เราได้ HP โอ้ยอารมณ์เหมือนคนยิ่งกว่าถูกหวยอีก ต้องรีบแชร์ให้โลกรู้ ว่าฉันได้การ์ด HP ปกติอะแบบได้แต่การ์ดแบบ R วันนี้ได้การ์ดเทพ เวลาจะแชร์ก็แบบนานๆเนาะทุกคนเนาะ เวลาเราจะกดแชร์อะไรอะมันก็จะแบบนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เราก็ต้องแชร์โลกรู้นิดนึงเนาะว่า ฮ่าฮ่าเราได้ HP นั่นเอง นี่กดไปแล้ว
川ざりに
โอ้ยรู้สึกดีใจปลื้มปิตินิดหน่อย
何か用ですか？
มา อันที่สองที่เขาจะแลกนะ ถ้าเป็นเขานะ นี่ดารุมะมีกี่อันอันเดียวเองเหรอ ที่หลังจัดมาสัก5นะ จะดีมากเลยอะแบบอุตส่าห์ตั้งใจกดเนาะ เรียบร้อย อันที่สาม เอาอันไหนดี เอาอันนี้ละกันแฟชั่นแฟชั่น ปิ้ง กดแชร์นิดนึง เพื่อเก็บเหรียญเนาะ เมื่อก่อนนี่คือแบบเขาว่าไม่ชอบกดแชร์เลยนะ พอแบบหลังๆพอกดแชร์เฮ้ยมันได้เหรียญด้วยอ่ะ ฟรี พอฟรีปุ๊บ โอเค เก็บง่ายดี เทพเร็วด้วย จัดไปค่ะ นี่ ตังเงียบๆหน่อย ไหนมาเล่นเกมตรงนี้มาเร็ว เก่งมาก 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 คุยกับนกเนาะ นกเขามันแสนรู้มาก เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไม่ต้องคุยด้วย แม่คุยคนเดียวพอ แม่กำลังแนะนำเพื่อนๆอยู่ว่าควรแลกอะไรบ้าง น้องเงียบก่อนนะลูกนะ นะครับ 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 มีตังค์นะครับ จุ๊บ อะจุ๊บ ไม่ต้องจุ๊บกลับแล้วนะลูก มาดูอันที่เขาจะแลกต่อไปนะ ก็คือ G5 จัดไป พอไม่พอไม่รู้อะแต่ฉันแลกละ ดูลำดับความสำคัญนะเพื่อนๆ อันเนี้ยแลกทีหลังไปเลย นี่แลกแบบมีอันเดียวอย่างร้อย จัดป้าย เดี๋ยวอันนี้เขาจะมาลองดูนะ ว่าแต่ละกล่องเนี่ยมันได้อะไรบ้าง เริ่มจากอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นได้ดารุมะเนาะ มันจะได้เป็นเศษดารุมะนั่นเองเนาะ ก็เฉยๆ อันนี้ก็จะได้เป็นซูชิได้ จุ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  อันนี้จะเป็นอมิตามะเนาะ ทางนี้นะกล่องเขียวๆนะ แลกให้ดูไปเลย อันนี้จะเป็นตัวเศษ เขาเรียกว่าเศษชิกินามิเนาะ ถ้าใครแบบอยากเก็บเศษชิกินามิก็เก็บไป มีอันไหนสำคัญบ้าง เขาก็เดี๋ยว ค่อยว่ากัน อันนี้สำคัญเอาก่อน ปึ๊บ G4 มันไม่แพงมากเนาะเราก็เก็บไว้ อันนี้อันไหนที่มันดูแล้วหายากๆอ่ะเพื่อนๆเอาก่อนเลยนะ เพราะวันต่อๆไปเราเก็บเราก็ค่อยๆแลกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะครบไปเองนะ ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยไม่ต้องแลกก็ได้เนาะเปลือง หรือว่าใครจะแลกก็ได้นะมันก็เหมือนเป็น background ธรรมดาอย่างเงี้ย ครับครับครับไม่ต้องดีใจลูก ไม่ต้องดีใจนะครับ หิว
ครับอะจุบจุบอะจุบจุบ
มาดูต่อเนาะเนี่ยนกเขาเนี่ยชอบกวนมากเลยเวลาเล่นเกมนางอาจจะไม่ค่อยชอบให้เขาเล่นเกมนะนางจะชอบแบบว่าให้ทำอย่างอื่นให้แบบอารมณ์แบบธรรมะธรรโมอะไรอย่างเงี้ยแบบ อ่านหนังสือเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยแบบ ดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยได้ดูหนังได้แต่ถ้าแบบเล่นเกมปุ๊บกัดนิ้วมั่งกัดหูมั่งกัดตาบ้างโอ้โห ยังคิดเลยนะเนี่ยถ้าสมมุติว่าเล่น ROV หรือว่าอะไรเนี่ย สงสัยน่าจะแบบแพ้ตั้งแต่ลงเลย <laughs> อ้าวหลุดเฉย อ๋อยังไม่หลุดยังไม่หลุดโอเคโอเค มา G3 เขาไม่อยากแลกเลยนั้นแลกเป็นอันนี้แล้วกัน skin เขาเป็นพวกสายแฟชั่นนิดนึง นี่สำคัญนะแลกไว้เลยก็ได้นะอุ้ยแลกหมดเลยเสียดายอ่ะ อันนี้ดารุมะ XP ก็สำคัญนะ อาเทสแลกหนึ่งตัว มีอะไรสำคัญอีกมั่ง เอาแลกอันนี้ไปเลยแล้วกัน G3 หมดแล้ว นี่ G6 จ้ามาเลย อันนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเขายังสงสัยอยู่เลยนะแต่ว่าเขาก็จะพยายามแลกเก็บไว้ G6 Exchange G6 เนี่ยมันให้ทำอะไรเนี่ยเขายังงงเลย เขาก็ยังทำไม่ถึง อันไหนสำคัญอีก ให้เพื่อนๆดูลำดับความสำคัญนะอันนี้คือมันหาซื้อได้ง่ายมากเนาะเราจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าสมมติคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยเขาก็แนะนำเป็นอันนี้ EXP แต่ว่าพยายามแลกของสำคัญก่อนนะเผื่อแต้มเหลือๆเราได้แบบเก็บไว้ ฟุ้งฟิ้ง อันนี้ก็แบบเป็นเนี่ย เหลือไม่กี่อันแล้วค่ะ เอาอะไรดีเพื่อนๆเขาจะดูความสำคัญก่อนเนาะ ไม่เอาครับ นี่เขาจะเอาดารุมะนะ หมดละ สงสัยแต้มเขาหมดแล้ว โอเคหมดละได้ละพอละ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะไปเหอะตัวนี้หน่อย ไหนๆก็ได้ตัวชิกินะไม่มาใหม่ปกตินะได้แต่ตัวซ้ำอ่ะเพื่อนๆโหวันนี้ได้ตัวไม่ซ้ำรู้สึกดีใจปลื้มปิติมากเลย
わしの店は
ถือว่าเป็นบุญตา
わしの宝じゃ。
ของเขาเอง <laughs>
この地に
นี่
幸運と豊作を届けましょう。
สวย ดู skin กันหน่อยดีกว่าเอาว่าเป็นสายป้องกันเหรอ ตอนแรกเขานึกว่าแบบนางเป็นสายนะ ตอนแรกเขาคิดมาตลอดนะเขาคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยตัว เนี่ยเขาคิดว่าตัวดีวินอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าตัวเนี้ยเขาคิดว่ามันเป็นแบบเป็นสายฮิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะตกลงไม่ใช่ฮิวเหรอ หน้าแตกเลย
私の
โอ้ชุดนี้เท่ชุดนี้เท่
永遠に変わらない。
ชุดนี้เท่เนาะเพื่อนๆเนาะ
この地に
เดี๋ยวอันนี้เพิ่งเริ่มอันนี้ skin
幸運と豊作を届け、私の心は永遠にこの地に幸運と豊作を届けましょう。
จ้า จ้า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  บางอย่างอย่ากัดนิ้ว อย่ากัดนิ้ว มาเมื่อกี้หลุดนิดนึงนะคะต้องขอโทษด้วย
苦しみの後には
นี่
必ず喜びがあります。
อันนี้ก็จะเป็นตัว skin เนาะ ตัวนี้เขาอัพครบแล้วนะ ถ้ามันจะอัพเนี่ย ตัวนินจาเนี่ยอัพแบบสายเขาได้เลยเนาะ มันจะช่วยตีแรงนิดนึงแต่ถ้าเหมือนแบบคนต่างประเทศอะเขาจะอัพเป็นแบบตัว เขาจะใช้แบบ ใช้อันเนี้ยตัวอมิตามะตัวนี้สโน แต่เขาอะเขาใช้เป็นโจมตีอะเพราะว่าเขาเห็นจาก skin หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมัน เนี่ยมันให้ critical ความเร็วแล้วก็อันเนี้ยจริงๆกะว่าจะใช้ตัวนี้ พูดเงา ไหนพูดเงา พูดเงาถึงคามันไม่มีเลยก็เลยใช้ฮาริไป แต่มันก็โอเคอยู่นะ ในระดับหนึ่ง ไหนมีอะไรให้เขาอัพอีกบ้าง
我らの国威
ส่วนใหญ่เขาจะได้ตัวซ้ำเยอะ
必ず取り戻す。
แต่ว่าเขาก็อยากอัพให้หมด เดี๋ยวจะพยายามอัพให้หมดนะคะ
わしの店は
วันนี้รู้สึกดีใจจังแบบโอ้เป็นครั้งแรกเลยอะแรกแบบตัวชิกินามิแบบ
毎日朝から晩まで忙しいのじゃ。
<sighs> เป็นบุญของเรา เป็นบุญของเราจริงๆ เนี่ยสบายใจไปแล้วเปาะนึง เนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้ นี่เลยนะคือความตั้งใจของเรา มันไม่มีอะไรเหลือมากกว่าแรงพอวันนี้แบบพูดแบบคำคมเดี๋ยวพอพรุ่งนี้แบบถ้าแรกแบบไม่ได้ตัวแบบ HP หรือ SR นะหรือว่าได้ตัวซ้ำสงสัยคงนั่งร้องไห้ต่อ <laughs> ตอนนี้อ๋อเรามาใส่ดารุมะดำกันเนาะ
この騎士、誠に強力であるぞ。
เมื่อกี้เขาได้ดารุมะดำมาแล้ว นี่ แต่เขาแปลกใจมากเลยอะตัวโดจิเนี่ย ตัว HSR โคตรโหดเลยนะตัว skin เนี่ยแต่ทำไมพอเป็น HP เนี่ยรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เลยมันค่อนข้างจะแบบ เฉยๆมากเลยอะ แปลกเหมือนกันเนาะตัวชิกินามิบางตัวเขาก็ งั้นเรามา
なかなか言うことを聞かん。
ใส่ดารุมะดำกันเนาะ เปิด มันจะคุยด้วยใช่ไหมล่ะกับเพื่อนๆน่ะ
この騎士、誠に強力であるぞ。
รู้นะ น้องอยากคุยด้วยเหรอลูก โอ้ครับครับครับยอมแล้วผมยอมแล้ว นี่สลับกับอะไรได้บ้างอะ แล้วสลับจะได้อะไรอ่ะเขายังงงเลย อันนี้จะบอกว่าเป็นการเช็ค
私はこの山の鬼王、
อ๋อ
茨城童子だ。
แต่เราไม่อยากเปลี่ยนอ่ะ เราอุตส่าห์อัพมา เนาะ แล้วทุกคนเนาะ เราอุตส่าห์อัพมา
盛りの花も夢幻に過ぎませぬ。
นี่อันนี้แบบฟรีละ เห็นทำไมอันนี้แบบเชงไม่ได้ละเนี่ย อุ้ยนางเชงได้ โปรดเลือก ไม่มีตัวให้สับ <laughs> น่าสงสารนะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวตัวยิวตัวนี้แหละเขาจะปั้นตัวต่อไป
咲く花や
เขาก็หวังว่าให้มันฮิวโหดๆนะจ๊ะ
小鳥さえする澄みえかな。
ชุบชุบชุบ ไป ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้แบบ happy แล้ว ได้ของตามที่อยากได้แล้ว นี่ ตัวนี้เราก็ได้แล้ว <laughs> ไม่มีอะไรจะอัพแล้วนะจ๊ะ วันนี้ เขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ช่วงนี้เนี่ย onmyoji เนี่ยมีกิจกรรมอยู่เนาะ ก็ถ้าใครเป็นสายฟรี แล้วก็อยากเทพเร็วๆไวๆเนี่ย ต้องมาลงกิจกรรมเยอะๆนะ เพราะว่าของที่เขาได้แลกไปก่อนหน้านี้มันค่อนข้างจะสำคัญในการอัพตัวละครมากๆเลยเนาะ แล้วสำหรับน้องๆที่เพิ่งมาเล่นหรือว่าอะไรเนี่ย ควรต้องลงนะจ๊ะ รีบมาลงเลย เพราะว่าน้องๆจะได้แบบได้ตัวละครแบบเทพๆไปใช้กันด้วยเนาะ ซึ่งมันดีต่อตัวน้องๆเองด้วย ยังไงเขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบสติ๊กเกอร์ไลน์ของเขาก็ฝากช่วยอุดหนุนเขาด้วยเนอะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามไปใต้คลิปได้เลย หรือไม่ก็ไปที่เพจของเขาได้เลยเนาะ เพราะว่าเพจเนี่ยเขาก็สร้างมาได้สักพักแล้วแหละ แต่ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็เล่นเล่นเล่นไปบ้างอะไรบ้าง ก็มีน้องเข้ามาทักเข้ามาถามก็ขอบคุณมากๆสำหรับน้องทุกคนที่เข้ามาถามหรือว่าเข้ามาชมหรือว่าอะไรก็ตามเนาะ แต่ว่าเข้ามาชมแล้วก็เข้ามาเล่นเกมด้วยนะ ยังไงก็บ๊ายบายค่ะ เที่ยวให้สนุกนะ ช่วงนี้แบบปีใหม่ไทยแล้วเนาะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ อย่าลืมพกเจลแล้วก็ใส่แมส แล้วก็ระวังแล้วก็ดูแลตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆทุกคน รักและคิดถึง